วีดีทัศน์เรื่องสี สี เป็นปรากฏการณ์ของแสงที่ส่องกระทบวัตถุ สะท้อนเข้าสู่ตามนุษย์ ถ้าไม่มีแสงจะมองไม่เห็นสีแต่ละสีที่มีอยู่ในวัตถุต่างๆ แม่สีของสี เกิดจากการหักเหของแสงผ่านแท่งแก้วปริซึม มีสามสีคือ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน อยู่ในรูปของแสงรังสี แม่สีวัตถุธาตุ เป็นสีที่ได้จากธรรมชาติ และจากการสังเคราะห์โดยกระบวนการทางเคมี มีสามสี คือ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน วงจรสี สีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ เริ่มตั้งแต่แม่สีสามสีแล้วเกิดเป็นสีใหม่จนครบวงจร จะได้สีทั้งหมด สิบสอง สี ซึ่งแบ่งได้สามขั้นคือ สีขั้นที่หนึ่ง ปฐมภูมิ เป็นสีที่มีความเข้มมาก สามารถนำไปผสมให้เกิดสีต่างๆได้มากมายหลายสี แม่สีมีสามสีคือ สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน สีขั้นที่สอง ทุติยภูมิ เกิดจากการนำแม่สีมาผสมกันทีละคู่ โดยอัตราส่วนที่เท่ากันจะทำให้เกิดสีขึ้นมาอีกสามสีคือ สีส้ม สีเขียว สีม่วง สีที่สาม ตติยภูมิ ได้จากการนำสีขั้นที่สองมาผสมกับแม่สีทีละคู่ โดยมีอัตราส่วนที่เท่ากัน จะทำให้เกิดสีมาอีกหกสีคือ ส้มแดง ส้มเหลือง เขียวเหลือง เขียวน้ำเงิน ม่วงแดง และม่วงน้ำเงิน โทนสี โทนสีจะมีสองโทนคือ โทนร้อนและโทนเย็น โทนร้อนประกอบด้วยสีส้มเหลือง ส้มแดง สีแดง ม่วงแดง ทำให้รู้สึกตื่นตา มีพลังและอบอุ่น โทนเย็น ประกอบด้วย เขียวเหลือง สีเขียว เขียวน้ำเงิน น้ำเงินม่วง น้ำเงิน สีเย็นที่ทำให้รู้สึกสุภาพ สงบ ลึกลับ และเยือกเย็น หลังดูจบแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะ